จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 มีคอมเมนต์จากทางช่อง YouTube นะครับว่า พี่รีวิวลูกโม่ให้ดูหน่อยว่าเหลือตัวไหนสีไหนบ้าง แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูว่า ขนาดจะใหญ่และเล็กอย่างไรนะครับ ก็จัดให้ครับลูกโม่แบลงค์กันที่ร้านเหลืออยู่4เซตนะครับหมายถึงว่า มีขนาดลำกล้อง2นิ้ว 2.5 นิ้ว 3 นิ้วแล้วก็ เอา3นิ้วหมด 2 นิ้ว 2.5 นิ้วแล้วก็ 4.5 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะครับ 2.2 นิ้วนี่จะเยอะมีเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ผมว่า ตัว 2 นิ้วก็ ขนาดกำลังดีนะครับขนาดนี้เหมาะมือเลยนี่สังเกตเทียบกับมือผมเนาะ ตัวเล็กจิ๋วๆอย่างนี้ครับมันก็ไม่จิ๋วหรอกมันก็พอดีนั่นแหละนะครับตัว2นิ้วเรามีอยู่ 1 2 3 4 5 5 สี 6 แบบ นะครับ5สี 6 แบบเป็นยังไง ตัวนี้เป็นสีเงินเงานะครับเทียบกับฝ่ามือผมนะนี่เงินเงาด้ามเขาจะมีหมุดทอง นี่ครับหมุดทองโลโก้สมิธนะฮะ สีนี้ก็สวยนะ นี่นะครับ เงินเงาหมุดทอง แล้วตัวนี้ก็เป็นสีเงินด้านหรือบรอนเงินนะครับ นี่ สีบรอนเงินด้ามจะตัวนี้จะไม่มีหมุดทองเนาะ นี่นะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นสีไททัน ไททันนี่นะครับ ไททัน มีหมุดทองสมิธครับ นี่ตัวนี้ก็ยิงเลเซอร์ด้วยนะครับตัวที่มีหมุดทองเนาะ แล้วก็สีดำดำจะออก ดำมันนะครับนี่นะ ดำมันหมุดทอง ทุกรุ่นราคา 9,900 บาทแถมกระสุน 10 นัดนะครับ น่าจะเป็นราคาสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าปืนก็เหลือไม่มากแล้ว นะฮะ ส่วนตัวนี้มีความพิเศษสีซาติน ซาตินมีทั้งหมุดทองและไม่ทองนะครับ นี่เนาะสีซาติน สีซาตินเป็นยังไงบางท่านอาจจะ ยังไม่รู้นะครับสีซาติน สีมันจะออกสีทองหน่อยเหลือบๆทองนะครับ สีนี้เมื่อ 40 30 40 ปีก่อนปืนลูกโม่ ของจริงอะนะสีนี้ฮิตมากนะครับ40 กว่าปีก่อนเนาะ ถามคนเฒ่าคนแก่ เขาพูดให้ฟัง <laughs> จบ2นิ้วไปแล้วนะครับ2นิ้วก็จะ ดูสังเกตฝ่ามือผม บางมิดนะนี่เนาะ ตัวนี้คือลำกล้อง2นิ้วลูกโม่อีโคนะครับที่ร้านเหลือแต่อีโคนะ โซลกิหมดเกลี้ยงแล้วครับ ต่อไปลำกล้องขนาดลำกล้อง 2.5 นิ้วนะครับมีอยู่ 1 2 3 4 สี นะครับ4 สี 5 แบบนี่ ตัวนี้ 2.5 นิ้วความแตกต่างระหว่าง2นิ้วกับ 2.5 นิ้วสังเกตด้ามนะครับ ด้ามแล้วก็ความยาวลำกล้อง นี่นะ ตัวปืนก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินเงา ฝั่งนี้ก็ยิง เลเซอร์ล่องลึกนะครับฝั่งนี้357แมกนัมเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสีไททัน สีไททันก็ สีไทเทเนียมสีออกเทาๆนั่นแหละครับนี่นะ สวยๆครับ ตัวนี้ก็เป็นสีซาติน สีออกเหลือบทองหน่อยนะครับ นี่สีซาตินไม่ได้ยิง357ตรงนี้นะ มันก็มี หลายล็อตเนาะ ล็อต ยิงก็มีล็อตยิงเลเซอร์ก็มีล็อตไม่ยิงก็มีนะครับ สีดำก็มีแบบ ตัว หมุดทอง หมุดทองก็จะยิง357แมกนัมตรงนี้นะครับ แล้วก็ สีดำแบบไม่มีหมุดทอง ราคาเท่ากันครับ 9,900 บาทแถมกระสุน10 นัดนะครับ ตัว 2.5 นิ้วตัว 3 นิ้วที่ร้านหมดเกลี้ยงเลย 4 นิ้วก็เหลือสีเดียวครับ สีดำเนาะ 4.5 นิ้ว นี่นะฮะ มีสีเดียวลูกค้าทักมาถามเกือบทุกวันแล้วครับมีสีนั่นสีนี่ไหม ก็บอกตรงนี้เลยครับ 4.5 นิ้วเหลือสีดำสีเดียวครับเหลือไม่กี่กระบอกแล้วด้วยนะครับ ส่วนตัว 6 นิ้ว ลำกล้อง 6 นิ้วก็มีสีดำสีเดียวเหลือ <laughs> สีดำสีเดียวเหมือนกันนะครับดำมันนะ นี่ลำกล้อง 6 นิ้วนะครับ ราคาก็เท่ากันทุก ขนาดลำกล้องครับราคา 9,900 บาทแถมกระสุน 10 นัดครับน่าจะเป็นราคาสุดท้ายแล้วล่ะ ปืนแม็กกันก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆอย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับ ตัวไหนหมดเราก็ลบออกทางในรูปของสินค้าของร้านเนาะ ก็จะมี ลบออกเกือบทุกวัน <laughs> อย่าง Eco Jackal Duo เนี่ยครับก็เหลือแค่2สีนี้นะครับตัว4นิ้ว สีไททันนะครับ ตัว5นิ้วเหลือสีบรอนเงินหรือเงินด้านนะครับ ประมาณนี้เนาะก็กระทรวงมหาดไทยสั่งงดนำเข้ามาตั้งแต่มีเหตุกราดยิงนั่นแหละครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะบางท่านเนาะ ตั้งแต่2ปีก่อนนู้นแหละครับก็งดมาเลยงดทั้งปืนจริงปืนแบงค์นะครับ มันก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆนะครับปืนจริงนี่ ราคาโดดไปไกลมากครับก๊อกเดี๋ยวนี้ จากที่เคยขาย 7-8 หมื่นเดี๋ยวนี้ไปที่แสนกว่า150,000 140,000 150,000แล้วนะครับ อันนี้เทียบกันระหว่างลูกโม่2นิ้วกับ 2.5 นิ้วนะครับนี่เนาะเทียบให้ดูนะครับ ความแตกต่างนะ แล้วก็เดี๋ยวขยับนิดนึง ตัวนี้จะเป็น 4.5 นิ้ว นี่ มันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ก็6นิ้ว โต๊ะน้อย โต๊ะเล็กเหลือเกิน นี่นะครับ ความแตกต่าง ของขนาด ตัวปืน2นิ้ว 2.5 นิ้ว 4.5 นิ้วแล้วก็6นิ้วนะครับ นี่ครับ6นิ้วก็ยาวหน่อย คลาสสิกเท่ๆนะครับ ก็แบงก์กันคือสิ่งเทียมอาวุธนะ เป็นสิ่งเทียมอาวุธตามกฎหมายเมืองไทยนะครับไม่ใช่ปืนเถื่อนนะร้านผมมีใบอนุญาต ขายหน้าร้านอย่างถูกต้องนะครับปืนทุกกระบอกก็เสียภาษีนำเข้ามาอย่างถูกต้องเช่นกันนะครับ นี่นะครับ หน้าร้านผมอยู่ในเมืองอุบลนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงพักสภ.เมืองนะครับ แวะเข้ามาดูมาชมได้นะครับ นี่ แบงก์กัน เป็นสิ่งเทียมอาวุธไม่ใช่ปืนเถื่อนนะครับ นะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ ถามว่า ปล่อยไหมปล่อย <laughs> บางคนเนาะปล่อยไหมพี่ผมเปิดร้านขายเลยผมบอก <laughs> นะฮะ ก็นั่นแหละ ยิงเล่นให้มันเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ตามกฎหมายบางคนเอาไปดัดแปลง ลำกล้องระเบิดอะไรอย่างนี้อันตรายนะครับ เล่นให้มันเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ส่วนถ้าจะ อันนี้ก็ซื้อปืนจริงไปเลยนะครับง่ายดีเขาออกแบบมาให้ยิงกระสุนจริงอยู่แล้วพวกนี้เป็นของเล่นเขามันไม่แข็งแรงพูดง่ายๆนะครับ อย่าไปหาซื้อมาดัดแปลงระเบิดใส่หน้ายุ่งอีกนะครับ ถึง อันนี้โดนจับมาก็เสียประวัติติดคุกนะครับเสียประวัติแล้วถ้ามีประวัติก็ขอ อะไรก็ยากนะทีนี้ถ้ามีเงินอยากจะขอ ซื้อปืนจริงอย่างนี้ก็ยากนะครับ ถ้าเคยติดคุกเคยมีคดีแล้วเนาะ นี่นะครับ อันนี้แบงก์กันก็ใช้งานได้หลากหลายบางคนว่าเอามาทำอะไรยิงคนไม่ตายนะครับ คุณก็อย่ามองแคบๆนะครับมันใช้งานได้หลากหลาย นะครับคนที่ซื้อแบงก์กันที่ร้านผมมี ทุกสาขาอาชีพเลยนะ ผมขายมา 2-3 ปีนี้นะครับแค่ 2-3 ปีนี้ ผมเจอคนเยอะมากนะครับหลากหลายอาชีพนะครับ มีทั้งตำรวจทหารอัยการ ผู้คุมอะไร ทุกอาชีพอะนะครับ เขาก็ซื้อไปใช้กันเนาะ บางคนยิงเล่นอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาอย่างนี้ นะครับ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญอะโรงเรียน ACU อุบลเนี่ยก็ผอ.ก็ให้คุณครูมาซื้อนะครับ ไปปล่อยตัวนักกีฬาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ แบงก์กัน สิ่งเทียมอาวุธนะฮะ ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็แอดไลน์มาดูรูปมาสั่งซื้อได้เลยครับไลน์ดีร้าน ก็ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้แหละครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับผม